ธาตุน้ำในรอบนี้มันเก่งมากๆ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมมันเก่งจริงๆมันแบบ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี Alice อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เป็นคลิปที่ผมรอมานานมากๆ เนื่องจากว่า พี วี พี หมุนเวียนผมก็ว่าจะลงรอบของธาตุน้ำก็เป็นอะไรที่นานมากๆเหมือนกัน ไอ ดี นี้ผมเป็น ไอ ดี สายอินดี้ที่ปั้นแต่เรนเจอร์ธาตุน้ำผมอะและเรนเจอร์ธาตุน้ำใน ไอ ดี ของผมมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าผมคัดเอามาแต่ตัวเป้งๆของ ไอ ดี นี้นั่นเอง ก็จะมีตัวของบัตเตดตัวของดาวินชีมีโพไซดอน มีตัวของยูมุจิเคน และอย่างนึงคือในรอบนี้มันมีการ buff ทางด้านของรอบของธาตุมืดมาด้วย ผมก็เลยจัดตัวของพิกเชอร์มาด้วยนั่นเอง ซึ่ง พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้ผมหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเป็น พี วี พี ธาตุน้ำ เนื่องจากว่าดูจากสัญลักษณ์ทางด้านของ อาร์ พี พี ก็คงจะเห็นแล้วผมว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่เยอะมากๆ แล้วก็ธีมค่อนข้างที่ทำมาสวยมากๆผมไม่ว่าจะเป็นรอบของไฟรอบของไม้หรือว่ารอบของน้ำตั้งแต่ที่ผมดูมาแล้วทั้งสามรอบนี้ทั้งหมดที่ทำมาสวยมากๆเลยสำหรับหน้าต่าง พี วี พี ผมอะสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะสู้ชนะกี่ทีมกัน เพราะว่าในรอบนี้เป็นรอบของธาตุน้ำกับธาตุมืดผมอ่ะไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้กี่ทีมกัน ทีมที่ผมจัดไว้จะเป็นทีมแรกผมคือผมจะใช้แค่เรนเจอร์ห้าตัวในการไปตบทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ไม่รู้ว่าในรอบนี้ผมจะตบไปได้กี่ทีมผมอ่ะและอย่างนึงคือผมจะทุ่มขนนกแล้วก็รูบี้ทั้งหมดในการตี พี วี พี ในรอบนี้นั่นเองว่าผมจะสู้ได้แบบมากน้อยสักเท่าไหร่กันอ่ะเป็นธาตุน้ำหมดเลยผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือธาตุน้ำในรอบนี้มันเก่งมากๆ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมมันเก่งจริงๆมันแบบ หาแบบคำอะไรมาพูดไม่ได้นะผมอ่ะหาคำพูดมาไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเรนเจอร์ธาตุน้ำที่ทำมาในรอบนี้นะผมมันมีตัวแบบธาตุน้ำมันมีเยอะและอีกอย่างหนึ่งคือทำ พี วี พี อวยธาตุน้ำอีกบอกได้เลยว่าตัวธาตุน้ำแบบใช้งานดีแน่นอนผมอ่ะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของแชมเปญตัวนั้นผมก็มองว่าน่าจะใช้งานดีอยู่แหละมาก็สู้กันไปต่อเลยมาอีกทีมหนึ่งจะสักขนาดไหนกันสำหรับทีมนี้มาลุยกันต่อยาวๆนะผมสำหรับ พี วี หมุนเวียนในรอบนี้สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับ พี วี ในรอบนี้ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วมารอบนี้ไม่น่าจะยากนะผมเพราะว่าเท่าที่ผมสู้มาก็ทีมนี้น่าจะง่ายกว่าทีมตะกี้เยอะเลยนะผมเพราะว่าใช้เรนเจอร์ตัวฟรีนั่นเองมา โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ easy มากๆบอกก็เลยว่าใช้แต่เรนเจอร์ธาตุน้ำให้มันแบบ easy มากๆนะผมก็ตีกันไปแบบโอ้โหเยอะมากๆก็จะตีไปเรื่อยๆนะผมในรอบนี้สำหรับ พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้นะผมก็จะอยู่เพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เพียงเท่านั้นเพราะว่าถ้าหมดอ่าหนึ่งอาทิตย์นี้ปุ๊บนะผมก็จะเป็น พี วี พี รอบปกติแล้วก็น่าจะเวียนมาอีกครั้งนึงไหมไม่รู้ว่าจะตกในรอบไหนนะผมอ่าสำหรับ พี วี พี หมุนเวียน ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีละกันว่าจะลงรอบในรอบไหนอีกน่าจะเป็นอ่าน่าจะวนแล้วผมก็จะเป็นไฟกับแสงอ่ะก็ไปรอลุ้นกันละกันว่าจะมาในรอบไหนสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนข้อดีก็คืออาจจะทำให้ Ranger ที่ใช้งานไม่ดูไม่ดีหรือว่า Ranger ที่แบบ อ่าอาจจะไม่เก่งแล้วผมกลับมาใช้งานดีขึ้นนั่นเองอย่างที่ผมเอามาเล่นในวันนี้ผมก็จะเป็นตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นโพไซดอนหรือว่าจะเป็นตัวของดาวินชีแล้วก็บัตเตดผมอ่ะก็ยังเอามาเล่นได้อยู่และยังคือ มันเล่นแบบรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นผมถึงแม้ว่าจะไม่มีเกียร์โดนแน่นอนแต่มันก็รู้สึกว่า มันเล่นสบายขึ้นตีหนักขึ้นแล้วก็ธาตุน้ำก็ดีขึ้นนะผมอ่ะเท่าที่ผมรู้ รู้รู้มานะผมสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้ก็จะสู้กันไปยาวๆเลยนะผมไม่รู้ว่าผมจะดันลีกไปถึงไหนกันเดี๋ยวผมก็จะตัดช็อตที่ผมดันขึ้นลีกได้มาให้ดูแล้วกันหลังจากที่ผมตี พี วี พี ไปแบบโอ้โหไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รอบนะผมอ่ะก็ตีไปทั้งหมดทั้งสิ้นผลสรุปที่ได้ผมดันลีกจนมาถึงลีกทองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมดันตั้งแต่ลีกทองแดงผมขึ้นมาถึงลีกทองได้และแต่ละทีมที่ผมเจอไม่ใช่ว่าทีมอ่อนๆนะผมเพราะว่า มันเพิ่ง reset ลีกใหม่ๆนะผมแล้วก็ทำให้ผมเจอแต่ทีมตึงๆทั้งนั้นเลยผมกว่าจะชนะมาได้ผมก็ทำให้เครื่องผมค้างไปหลายครั้งเลยแล้วก็เด้งออกจากเกมไปหลายรอบด้วยผมก็แพ้มาหลายทีมเหมือนกันถึงแม้ว่าบางตาผมจะชนะก็ตามผมแต่ว่าแต้มที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นแต้มทีมนี้ผมบวกมาตั้งหนึ่งร้อยสี่แต้มกันเลยผมอ่ะส่วนใหญ่ทีมที่ผมแพ้แพ้นะผมจะเป็นทีมที่มีตัวบินแล้วก็จะเป็นทีมที่มีตัว damage ธาตุน้ำอย่างเช่นตัวของชากะนะผมอันนี้ก็ น่าจะได้เปรียบใน พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้มากๆนะผมสำหรับตัวของชากะซึ่งตั้งแต่ที่ผมไต่ลีกมานะผมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก็ตั้งแต่ที่เล่นมาคือแต่ละทีมไม่ใช่ว่าทีมอ่อนๆนะผมเดี๋ยวก็จะลองให้ดูสักทีมสองทีมแล้วกันว่าทีมของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะผมอ่ะอย่างเช่นทีมนี้นะผมนี่เกียร์ของเขาถือว่าดีมากๆเลยแต่ว่ามาแพ้ทางให้กับตัวของดาวินชีนะผมซึ่งดาวินชีของผมจะเน้นเป็นเกียร์ที่ปล่อยตัวเร็วมากๆแล้วก็จะเน้นเป็นเกียร์แบบ อ่าหลบ skill กับต้าน skill ซะเยอะเลยนะผมก็เลยทำให้ทีมของผมยืนได้แล้วก็ค่อนข้างที่ชนะทีมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนั่นเองอย่างเช่นทีมนี้นะผมอ่ะเกียร์ของเขาก็มีเกียร์ดีๆเยอะมากๆนะผมไม่ใช่ว่าเกียร์แบบกระจอกงอยๆนะผมนี่เกียร์แปดดาวแบบ full มากๆเลยบางทีมผมก็แพ้บางทีมผมก็ชนะนะผมนี่ ก็ไม่ได้แบบน้อยหน้าไปจากทีมผมเลยนะผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ใส่เกียร์ดูแน่นอนแต่ผมก็ยังชนะทีมพวกนี้ได้นะผมอ่าทีมเหล่านี้ก็เป็นทีมแบบคนตึงๆทั้งนั้นเลยนี่ทีมที่ผมแพ้นะผมส่วนใหญ่จะเป็นทีมคนไทยเพราะว่าทีมคนไทยส่วนใหญ่แล้วจะติดเกียร์ได้ค่อนข้างที่ดีนะผมอ่ะอย่างเช่นอ่ะทีมนี้นะผมนี่ทีมของเขาก็ถือว่าติดเกียร์ได้ดีเลยแล้วก็ทีมนี้ที่ผมแพ้หลักๆคือจะแพ้พวกของแอมิเลียแล้วก็ตัวของเลมนะผมอ่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่ยังใช้งานดีอยู่แล้วก็เอาขัดขวางทีมผมได้ค่อนข้างที่ดีมากๆนะผมอ่ะทีมที่ชนะส่วนใหญ่แล้วจะมีเกียร์โดนแน่นอนนะผมอ่ะเท่าที่ผมดูมาแล้วก็มีไม่ต่ำกว่าหนึ่งชิ้นอ่ะนี่ บางทีมก็มีแบบเกียร์แปดดาวด้วยผมก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกันอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับการแบบนำเรนเจอร์ธาตุน้ำทั้งหมดมาไต่ลีก พี วี พี ผมผลสรุปที่ได้คือดันลีกตั้งแต่ลีกทองแดงขึ้นสู่ลีกทองผมอ่ะถ้าผมมาดันในช่วงวันศุกร์น่าจะดันขึ้นไปได้สูงกว่านี้เพราะว่าหลายๆ ไอ ดี ก็ยังไม่อยู่ลีกแท้ของ ไอ ดี นั้นๆผมก็เลยทำให้ผมดันได้เท่านี้นั่นเองก็เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วผมอ่ะอยู่แบบต้นลีกมายืนประมาณทองสามได้ก็ถือว่าแข็งแกร่งพอแล้วผมเดี๋ยวพาไปดูเกียร์แล้วกันว่าทีมของผมจัดเกียร์ยังไงกันบ้างผมอ่ะสำหรับตัวแรกที่ผมจัดเกียร์ก็จะเป็นเจสสิก้าบัตเตนั่นเองเกียร์ที่ผมเน้นก็จะเป็นเกียร์ต้าน skill กับหลบ skill ซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็ความสามารถที่ได้ก็เป็นความสามารถร่างโคลนด้วยผมก็เลยทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ใช้งานดีในโหมด พี วี พี นั่นเองเกียร์ผมแนะนำหนุ่มสำหรับใครที่อยากจะใช้งานผมก็แนะนำว่าเป็นเซตอย่างผมได้เลยเพราะว่าเซตนี้ก็น่าน่าจะมีกันทุกคนถ้าผ่านเกียร์คริสต์มาสมาหนุ่มอ่ะก็สามารถประยุกต์แล้วก็ใส่ได้เหมือนกันตัวของดาวินชีผมจะเน้นเป็นเกียร์ประมาณนี้ผมจะเป็นเซตจันทราแล้วก็จะเป็นกระเป๋าอาเลียวนาดนั่นเองผมก็เน้นเหมือนเดิมเลยก็จะเน้นเป็นค่าต้าน skill กับหลบ skill เยอะๆเพราะว่ายิ่งต้านเยอะหลบเยอะค่าพลังชีวิตสูงๆก็จะทำให้เรนเจอร์ตัวนั้นยืนได้นานขึ้นแล้วก็ทนมือทนเท้าได้นานขึ้นนั่นเอง อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของโพไซดอนตัวนี้ผมจะเอามาเป็นตัวยิง damage แผงหลังแล้วก็เอามาเป็นตัว buff ให้กับทีมนั่นเองผมก็เลยไม่ค่อยได้เน้นเกียร์ซะเยอะนะผมเนื่องจากว่าจุดยืนของเรนเจอร์ตัวนี้ยืนไกลอยู่แล้วผมก็เลยเน้นเป็นเกียร์ปล่อยตัวเร็วแล้วก็เน้นเป็นเกียร์ลดแร่ไปเลยนะผมอ่ะก็เลยเป็นเกียร์เซตประมาณนี้ใครที่อยากจะติดตามนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวของโพไซดอนอีกตัวหนึ่งเป็นริวมูจิเคนผมติดเหมือนกับเจสสิก้าบัตเตเลยแต่ว่าอ่า option ที่ผมเลือกผมจะเลือกเป็น option ลดแร่เข้ามาเสริมอีกหนึ่งจุดเพื่อทำให้ตัวนี้ปล่อยตัวได้ smooth ยิ่งขึ้นนั่นเองอีกตัวหนึ่งตัวของแซลลี่พิเชอร์ตัวนี้จะเป็นตัว buff อ่าเป็นตัว buff reset ความสามารถผมจะเน้นเป็นเซตคริสต์มาสแล้วก็ช่องกลางผมจะใส่เป็นชุดฮาโลวีนถ้าใครที่มีเกียร์อ่าต้าน skill หลบ skill เหมือนที่ผมใส่ให้ตัวอื่นผมก็สามารถเอามาติดให้ได้แต่ว่าส่วนตัวแล้วตัวนี้ผมเอามาเป็นตัว buff เฉยๆผมก็เลยติดเกียร์ประมาณนี้ damage ผมก็ไปหวังพึ่งจากตัวอื่นผมผมก็เลยติดเกียร์ประมาณนี้นั่นเองคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะผมเพราะว่าผมมาตีแล้วรู้สึกว่าต้นสัปดาห์ผมมันแข็งแกร่งมากๆและถึงแม้ว่าจะตีชนะได้บางทีมแต่ว่า ทีมของผมก็ยังมีข้อเสียอยู่นะผมอ่าเหตุผลหลักๆที่ผมมาตีผมอยากทดสอบความสามารถทางด้านของ พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้นั่นเองว่ามันจะ buff ความสามารถได้ดีขนาดไหนผลสรุปที่ได้คือมัน buff ค่อนข้างที่เยอะมากๆโดยเฉพาะตัวเรนเจอร์ธาตุน้ำที่มี damage ผมอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันยิงทะลุทะลวงได้ดีมากๆใครที่มีเกียร์อัปเดตเกรดธาตุแล้วก็โดนแน่นอนด้วยจะทำให้เรนเจอร์ธาตุน้ำตัวนั้นยิ่งเก่งขึ้นไปอีกผมอ่ะก็ใครที่อยากเห็นเรนเจอร์ธาตุน้ำตัวไหนมาตะลุยใน พี วี พี ในรอบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันซึ่งในรอบนี้ผมก็รีวิวประมาณนี้ผมรู้สึกว่าตัวของบัตเตดติดความสามารถดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ใบ้ได้ดีแล้วก็ลึกมากๆด้วยตัวของดาวินชีก๊อปจนเครื่องผมค้างผมโอ้โหคิดดูสิขนาดแบบ ในรอบที่มันยังไม่ buff มันยังก๊อปแหลกอยู่แล้วผมอ่ะยิ่งมันมา buff แบบเรนเจอร์ธาตุน้ำอีกบอกให้เลยว่าตัวนี้ก๊อปจนเครื่องค้างผมตะกี้กระตุกไปประมาณสองครั้งผมถึงแม้ว่าจะปิดแบบเอฟเฟกต์ บี จี เอ็ม หรือว่าเอฟเฟกต์อื่นๆผมก็ยังค้างอยู่ดีโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ก๊อปเยอะมากๆผมยิ่งเจอทีมที่มีดาวินชีด้วยกันด้วยบอกให้เลยว่าตานั้นคือเป็นตาที่ค้างหนักมากๆผมอ่ะไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเลื่อนมาเจอคลิปนี้หรือว่าผ่านมาเจอคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ